เอานางโง่มาเย็ดว่ะ
เฮ้ยได้
เป็นนาง
ป่าอะไร
ป่านางโง่
ก็บอกตายเมื่อก่อน
นึกอายนะมึง
มา
เนาะ แบตกำลังซีตอนมาแรกตอนเนี้ย ยังไปหาอายทำบอกโอ้
ว่า ผมถ่าย
เมืองได้นี่
ไอ้เอาไปกิบเลย เว้ยเว้ยพวกนี้
แซ่บป่ะ
ภาคแน่ภาคแน่
โอ้ยยังมันจับเลย
ตัวเรื่องมีดีบ่าย
เว้ยเว้ยใช่เนี่ย
ต้องหน่วยมาหาม
บอกปากกานี่ โอ้โห อร่อยมากเลย
ตอนนี้ว่ากินจะไม่กิน
ปาด
มาแดกนี่ถึงโตเก้า
กินพวกก่อน ที่มันติดดินมันมีอะไรเหรอ
เออซุ่มนั้นพวกเลด
เนาะ
เลย
เพิ่นกินกะมาได้ครับเอฟกะ
ต้องทำไปเลย
นี่เว้ยนี่
หนัว
มึงอย่าหวาด้วยอย่าเลือดไหล เอาตูมานี่ เดียว
มีตัวมีเอาจ้ามันมาป่าขาดดึง
คืออย่างวัวประเดี๋ยวประบันน้ำป่ายีเสือประเดี๋ยว
มึงย่าง
ประเดี๋ยวต้มมีเดือดอน
มึงน่าเครื่องหูคือรถบ่เนี่ย
ว่ายจนหัวมวยหล่น
โอ้มอยล่น
นี่หมอยอีเด้อ
ย่าเราอีเบลมอยกูไม่ได้
ยามีหมอยอีไปนะ
มอยล่นเลย